อ้าวอ้วขอเนเลยเซนเลยอขอไปกระจังที่ใดตัวเจหนึ่งเม่จะเริ่มคำถามใดคำถามก็มีอยูว่าถ้าเจ้าได้เลือกไปหนึ่งประเทศเจ้าอยากจะไปประเทศใดเส้นตอบ เจ้าขับใจสําหรับคําถามสําหรับข่อยเนาะทักข่อยเลือกได้ข่อยอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวเพราะว่าประเทศลาวเป็นประเทศที่อุดมและฮังมีพร้อมทั้งสวยงามข่อยอยากจะไปเที่ยวแขวงหลวงพะบางเพราะว่าอยู่ที่แขวงหลวงพะบางมีอาหารหลากหลายข่อยอยากจะกินอ,อ้อลมเจวบองและก็ไขแ่แพนหลายๆอย,ย่างเลยที่ข่อยมักข่อยประทับใจเราดีใจนะมเดอเออเอักพรด้ขอเสิร์ อ,อ,อ, <c oughs> อู้เบาแต่เนี่ยเราสแสรนะคอยเนยอยากนั่งตอบได้น้อย <c oughs> โอ้ยใครแด <c oughs> เออโค้ดระบบที่จะตอบคำถามซิเริ่มถามได้ซ <c oughs> ิเริ่มถามแล้วได้นี่เข้าใจบอกว่าคำถามก็คือ ถ้าเจ้าเลือกที่จะแนะนำอาหารแสพร์ของประเทศใดประเทศหนึ่งเจ้าจะเลือกแนะนำอาหารของประเทศใดเข้าใจสำหรับคำถามสำหรับคอยแล้วคอยอยากจะแนะนำอาหารแสพบของประเทศลาวเพราะว่าอาหารประเทศลาวมีหลากหลายแนวที่คอยอยากจะกินแต่ว่ายังบุนมีโอกาสได้กิ่นเธอแต่ว่าใน่ีที่คอยอยากจะแนะนําก็คือจะเป็นอาหารลาวแซ่บๆเซนลาบแกงนอ้องไม้แล้วก็มี ข้าวเหนียวปิ้งไก่ตับะคุงอันน่ะโอ้ยหลายๆอย่างเลยแหละที่หลายๆคนก็อยากจะได้ยินแล้วก็อยากจะกินคือกันกับข่อยเนาะแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือถ้าเราได้มีโอกาสอยากจะเชิญนสวนทุกๆคนไปเที่ยวแล้วก็ไปล้นประเทศลาวเพราะว่ามีหลากหลายอาหารที่แซ่บขอบใจ้อคบเจ้เจ้าเจ้าโคะประจำทีได้ กระชือได้ว่าตอบได้ดีเพอว่าอาหารที่ว่ามามีแต่แนวแสบๆเจ้าขอเขาคำถามเลยเนาะคำถามก็คือมี่อยู่ว่าอาหารยังที่เจ้าอยากจะกินหลายที่สุดละมันแสบบนน่ไหนเขอบใจสำหรับคำถามเนาะ สำหรับข่แล้วข่คิดว่าอาหารหลายอย่างที่ข่เคยกินผ่านมานี่ก็ถือว่าแซ่บเปิดทุกอย่างแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่ข่อยอยากจะลองนั่นก็คือจีหนังเพราะว่าข่รู้สึกว่าจีหนังเนี่อาจจะเป็นอาหารที่แบบว่าอา่ากินลแล้วแซ่บต้องติดใจและอีกอันนึงก็คือข่อย,อยากจะกินจุ่มเพียเพราะว่าหลายๆคนว่าแซ่บเวลากินแล้วต้องประทับใจแน่นอนก็เลยอยากจะไปลองซิมเบิงว่าเป็นจังใดสําหรับจุ่มเพีย โอ้ต้องขอบใจหลายๆเนาะสำหรับคำตอบเนโอทได้วาอาหารทั้งสองประเภทศถูกใจค่อยเส้นเดียวกันนบอกว่าจะเป็นจีนังแล้วก็จุ้มเพียนี่ค่อยถูกใจหลายเนาะค่อยก็มักเส้นเดียวกันขอบใจหลายๆเจ้าจะขออนุญาตถามเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้มีแฝด อที่คือกันกับน้องเนาะน้องรู้สึกจังไดมเจ้าก็มีหลายคนอยู่ที่ท่วงมาเนว่าหน้าตาน้องคือกันกับเอไก่นางพญาสำหรับน้องเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าย,ยินดีและน้องก็ดีใจที่ว่าหน้าตาค่ายค่ายคือกับเอไก่นางพญาเพราะว่าความงามของแต่ละคน ก็จะแตกต่างต่างรูปแบบของภายลาาเนาะแต่สิ่งสำคัญต้องงามจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง The winner of the 69 th. Miss Universe competition is จจังไดเนาะจีได้อยู่บ่นเนาะร i v a Mexico

ไม่ไกลขอขอบใจแฟนๆที่ได้ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมติดตามทุกๆส่งทางของไม่ไกลเป็นกำลังใจให้กับไม่ไกลด้วยขอบใจหลายๆเ้อ